เรือผีที่ไม่มีวันขึ้นฝั่ง Flying Dutchman Flying Dutchman เรื่องราวของเรือผีสิงต้องคำสาป ที่ถูกสาปว่าต้องแล่นอยู่บนท้องทะเลชั่วกัปชั่วกัลป์ และคนบนเรือไม่มีทางได้ขึ้นฝั่งตลอดไป ขอเชิญรับฟังครับ
G-story.
วันนี้อาจจะมาในธีมที่ไม่ได้หลอนไม่ได้น่ากลัวจนเกินไปนะครับเป็นตำนานปรัมปราฟังสนุกสนุก หากใครเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Pirate of the Caribbean ผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่าภาคไหนได้มีการกล่าวถึงเรื่องราวของเรือชื่อ Flying Dutchman เรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือผีที่ไม่มีวันจอด แท้จริงแล้วเรื่องราวเรือผีลำนี้ถูกดัดแปลงมาจากตำนานเรื่องเล่าพื้นบ้านชื่อดังของยุโรปเรื่องหนึ่งครับที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นั่นเอง ชื่อเรือ Flying Dutchman ท่านผู้ฟังลองเดาดูครับว่าน่าจะเป็นเรือจากประเทศอะไร ใช่แล้วครับคำว่าดัชแบบนี้ก็เดาไม่ยากใช่ไหมครับเป็นเรือที่มีที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองเอ้ยไม่ใช่ครับตำนานนี้มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์หรือดินแดนดัชนั่นเอง เรื่องราวของ เรือ Flying Dutchman เป็นตำนานที่เล่าขานกันมาเป็นร้อยปีแล้วครับ เริ่มต้นมาจากคำบอกเล่าจากพวกชาวประมงอาจจะมีเล่าแตกต่างกันไปบ้างในแต่ละท้องที่ ผมขอรวบรวมเรื่องเล่าต่างๆเอามายำรวมกันคัดแต่ท่อนที่สนุกน่าสนใจของแต่ละตำนานมาเป็นเรื่องเรื่องนี้นะครับหากผิดแผกแตกต่างจากที่เคยฟังมาหรืออาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างก็ขออภัยนะครับถือว่ามาฟังเน้นเอาสนุกเป็นหลักแล้วกันครับ ประมาณศตวรรษที่17ราวๆนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ทวีปยุโรปประเทศต่างๆเขาแข่งขันกันทางด้านการเดินเรือมีการสำรวจดินแดนเดินทางไปค้าขายต่างประเทศเดินทางทางเรือข้ามประเทศไกลโพ้นทะเลกันมากมายใช่ไหมครับประเทศไหนล่องเรือไปได้ไกลเนี่ยไปได้เยอะ ก็จะสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศตัวเองได้ และหนึ่งในมหาอำนาจด้านการเดินเรือสมัยนั้นก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเอง เนเธอร์แลนด์เนี่ยมีการตั้งบริษัทที่มาดูแลการค้าโพ้นทะเลทั่วโลกบริษัทหนึ่ง ชื่อว่าบริษัทอินเดียตะวันออกหรือ East India โดยมีตัวย่อว่า VOC อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ VOC นี่มันย่อมาจากอะไรเต็มๆ น่าจะหาข้อมูลใน Google กันได้ไม่ยาก VOC เนี่ยจะคอยส่งเรือไปค้าขายดินแดนต่างๆครับ เอาของล้ำค่ากลับประเทศ VOC ถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ น่าจะอันดับต้นๆของโลกในตอนนั้นเลยครับ มีพนักงานเจ้าหน้าที่มากมาย ส่งเรือไปค้าขายอย่างทั่วโลก VOC เนี่ยจะมีพนักงานคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากเป็นพิเศษ ชายผู้นั้นมีนามว่าเฮนริก ฟานเดอร์เดเคน เฮนริก ฟานเดอร์เดเคนเนี่ยมีฐานะเป็นกัปตันเรือครับ เป็นกัปตันที่มีชื่อเสียง เนื่องจากตัวเขาเนี่ยเป็นนักเดินเรือที่เก่ง และก็บ้าบิ่นมาก พาเรือของ VOC หลายต่อหลายลำเนี่ยฝ่าพายุมานับครั้งได้ไม่ถ้วน ค้าขายจนทำให้บริษัทและตัวของคณะพวกเขาเนี่ยร่ำรวย ทำให้การเดินทางของเขาและก็ลูกเรือทั้งหลาย ในแต่ละครั้งเนี่ยสามารถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ฟานเดอร์เดเคนเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือทางด้านการต่อสู้ จนเป็นที่น่าหวาดกลัวของบรรดาโจรสลัด ว่ากันว่าถ้าโจรสลัดเห็นเรือของ VOC ที่นำโดยกัปตันฟานเดอร์เดเคนเนี่ยโจรสลัดแทนที่จะไปปล้นครับ จะหนีแทนขนาดนั้นเลยนะครับ การที่กัปตันฟานเดอร์เดเคนมีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่ยอมรับและชื่นชมของสังคม ก็เหมือนดาบสองคมครับ ข้อดีก็คือทำงานง่าย ใครๆก็เชื่อฟัง โจรสลัดก็ไม่กล้าแหยม แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อเสีย ข้อเสียก็คือตัวของกัปตันฟานเดอร์เดเคนเนี่ยค่อยๆหล่อหลอมอีโก้ของตัวเองทีละเล็กละน้อย โดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งวันหนึ่ง ตัวเขาก็กลายเป็นคนประมาท เชื่อว่าตัวเองเนี่ยสามารถเอาชนะได้ทุกอย่าง แม้แต่ธรรมชาติและพระเจ้า ตรงนี้แหละครับคุณผู้ฟังตรงนี้แหละครับ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขา และลูกเรือของเขาไปตลอดกาล วันหนึ่งครับ เชื่อว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงปีคริสตศักราช 1641 ช่วงที่กัปตันฟานเดอร์เดเคนกำลังนำเรือบรรทุกสินค้าจากอินเดียกลับยุโรป กัปตันฟานเดอร์เดเคนเนี่ยต้องการใช้เส้นทางที่สั้นที่สุด เพื่อที่จะได้ถึงยุโรปไวๆครับกลับบ้านไวนั่นเอง จึงได้เลือกใช้เส้นทางอ้อมแหลมกู๊ดโฮป ต้องเล่าเพิ่มเติมครับว่าแหลมกู๊ดโฮปนี้เนี่ยเป็นแหลมใต้สุดของทวีปแอฟริกาเป็นจุดบรรจบของกระแสน้ำเย็นจากมหาสมุทรแอตแลนติกและกระแสน้ำอุ่นจากมหาสมุทรอินเดีย การบรรจบกันของกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นเนี่ยทำให้เกิดพายุที่รุนแรงอย่างไม่คาดคิดได้ตลอดเวลา ทำให้มีเรือหลายลำเนี่ยถูกพายุกลืนกินลงไปสู่ก้นสมุทรมานักต่อนักแล้ว จนบริเวณนี้เนี่ยถูกเรียกกันว่าเป็นสุสานของเรือ ขณะที่กัปตันฟานเดอร์เดเคนของเรากำลังพาเรือจะอ้อมแหลมกูดโฮปนี้เนี่ย ก็ประสบกับพายุที่ค่อยๆโหมกระหน่ำขึ้นเรื่อยๆ บรรดาลูกเรือกลัวตายสิครับร้องขอให้กัปตันฟานเดอร์เดเคนสุดที่รักของพวกเขาเนี่ยหาที่หลบพายุหรืออย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะทอดสมอรอจนกว่าพายุจะสงบก่อนค่อยออกเรือใหม่อีกครั้ง แต่ กัปตันฟานเดอร์เดเคน ซึ่งบัดนี้ มั่นใจในความสามารถและโชคชะตาของตัวเองมากจนเกินไป ไม่สนคำแนะนำของลูกเรือ บางตำนานเล่าว่ากัปตันต้องการสร้างความมั่นใจให้กับลูกเรือ บางตำนานก็บอกว่า กัปตันเนี่ยไม่ได้บอกกับลูกเรือนะครับแต่เป็นการตะโกนท้าทาย ต่อพระเจ้า คำที่ เอ่ยออกมานั้นก็คือ ตัวเขาเนี่ยจะไม่ให้เรือหยุดจนกว่าจะถึงท่าเรือ และจะแล่นเรือ รอบแหลมกู๊ดโฮปนี้ให้ได้ แม้จะต้องล่องเรือไปจนถึงวันสิ้นโลกก็ตาม ฟังดูก็ปกติใช่ไหมครับคุณผู้ฟังแต่ประโยคนี้ของกัปตันฟานเดอร์เดเคน นี่แหละครับที่เป็นต้นเหตุของเรื่องเรื่องนี้ หลังจากการกล่าวคำท้าทายเสร็จสิ้นของกัปตันฟานเดอร์เดเคน ก็มีเสียงลึกลับ ตีกลับมาครับบางก็ว่าเป็นเสียงของพระเจ้าเป็นเสียงของเทวดาจากท้องฟ้า บางก็ว่าเป็นเสียงจากปีศาจซาตานจากท้องทะเล ตอบกลับมาเพื่อต่อว่าต่อขานความหยิ่งผยองนี้ พร้อมกับสาปให้เรือลำนี้เนี่ยต้องแล่นไปในทะเลอันไร้กาลเวลาตลอดไป ไม่ได้พักผ่อน ไม่มีวันกลับบ้าน และจะไม่มีใครได้กลับขึ้นฝั่งอีกเลยตลอดกาล ภายหลังจากคำสาปคำนี้แล้วเนี่ย เรือลำนี้ก็เลยกลายเป็นเรือปีศาจเรือผีสิง ที่สามารถแล่นได้อย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติ ไม่มีจุดมุ่งหมายที่มาที่ไป แล่นอยู่บนน่านน้ำตลอดกาล ภายหลังก็เป็นที่รู้จักกันในนามของเรือ Flying Dutchman เมื่อเวลาผ่านไปคนเราก็ต้องแก่ลงเจ็บป่วยและตายใช่ไหมครับแต่ด้วยคำสาปนี้ทำให้วิญญาณของกัปตันและลูกเรือคนแล้วคนเล่าที่แม้จะตายไปแล้วก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดต้องถูกกักขังอยู่บนเรือต่อไป ต้องแล่นเรือผีสิงลำนี้ต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น ทรมานเสียยิ่งกว่าตายอีกนะครับเนี่ย ฟังมาถึงตรงนี้ท่านผู้ฟังอาจจะคิดว่า เรื่องราวของตำนานเรือผีสิงลำนี้เนี่ย ควรจะจบลงเพียงเท่านี้แต่เปล่าเลยครับ เรียกว่าเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเรือ Flying Dutchman มักถูกนักเดินเรือพบเห็นอยู่บ่อยครั้ง จนถึงปัจจุบันเลยครับ ครั้งแรกที่มีการบันทึกก็คือในปีคริสตศักราช 1790 โดยนักเดินเรือนามว่าจอห์นแมคโดนัลด์ จอห์นแมคโดนัลด์เนี่ยรอดตายจากการเดินเรือ เขาได้ออกมาเล่าว่าสภาพอากาศในวันนั้นที่เขารอดตายเนี่ยย่ำแย่มาก และลูกเรือคนหนึ่งของเขาก็พบเห็นเรือ Flying Dutchman จึงทำให้ตำนานเรื่องเล่าผีลำนี้เนี่ยโด่งดังและมีคนเชื่อถือมากขึ้น บันทึกหลายฉบับรายงานตรงกันว่าเรือผี Flying Dutchman มักปรากฏให้เห็นท่ามกลางพายุและหมอกหนาโดยปรากฏออกมาเป็นแสงไฟประหลาดก่อน ก่อนจะค่อยๆปรากฏออกมาเป็นภาพเรือสำเภาโบราณขนาดมหึมา แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม เรือลำนี้ผู้คนมักจะพบเห็นในเวลากลางคืนมากกว่ากลางวัน บางครั้งผู้พบเห็นก็จะพบลูกเรือและกัปตันแต่งกายด้วยเครื่องแบบในยุคโบราณใบหน้าบิดเบี้ยวประหลาดเกินมนุษย์ มีเสียงร้องหรือไม่ก็เป็นเสียงหัวเราะชวนขนหัวลุก สิ่งเหล่านี้เนี่ยเชื่อกันว่าเป็นสัญญาณบอกนักเดินเรือทั้งหลายที่บังเอิญมาพบเห็นว่า โชคร้ายของเจ้ากำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ถ้าโชคร้ายไม่มากก็อาจจะเจอพายุหนักผ่านไปได้อย่างยากลำบากเกือบเอาชีวิตไม่รอด แต่ถ้าโชคร้ายมาก ซึ่งเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่พบเห็น เป็นแบบนี้ เพราะไม่มีโอกาสได้กลับมาเล่าอีกนั่นก็คือ เรือมีอันเป็นไป ไม่ได้กลับบ้านนั่นเอง ถ้าเล่าแค่นี้ก็อาจจะดูเลื่อนลอยใช่ไหมครับเป็นตำนานที่เล่ากันมา มีคนอาจจะเคยเห็นแต่ก็ดูหลักลอยไม่ได้น่าเชื่อถือเท่าไหร่ แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ เรือผีสิง Flying Dutchman เนี่ย ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์หลายครั้งด้วยกัน และผู้ที่พบเห็นผู้ที่บันทึกก็ไม่ใช่ตาสีตาสาชาวบ้านธรรมดาด้วยครับผมจะไล่เรียงให้ฟังดังนี้ ช่วงปีคริสตศักราช 1881 อันนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องที่โด่งดังที่สุดแล้วครับเพราะคนบันทึกเป็นถึงกษัตริย์อังกฤษในเวลาต่อมา เรื่องมีอยู่ว่าเจ้าชายจอร์จแห่งเวลส์ซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยคล้ายๆกับตำแหน่งอุปราชซึ่งต่อไปจะเป็นกษัตริย์ของอังกฤษนั่นแหละครับ เจ้าชายจอร์จนี้ต่อมาก็จะเป็นพระเจ้าจอร์จที่5แต่สมัยที่เกิดเรื่องนี้เนี่ยตอนนั้นพระองค์ยังเป็นเจ้าชายที่รับราชการในกองทัพเรือของอังกฤษอยู่ เจ้าชายจอร์จได้บันทึกไว้ในบันทึกส่วนตัว ครั้งที่ไปราชการบริเวณแหลมกู๊ดโฮปว่า เจ้าชายจอร์จและลูกเรือทั้งลำได้เห็นเรือยักษ์ลำหนึ่งแล่นสวนทางกับกระแสลมได้อย่างรวดเร็วและหายไปในพริบตา ซึ่งไม่มีใครบนเรือทราบเลยครับว่านั่นเป็นเรืออะไร มาจากไหนและจะไปที่ใด จำได้ไหมครับว่าเขาเชื่อกันว่าเรือ Flying Dutchman เนี่ยเป็นสัญญาณของลางร้าย เวลาต่อมาไม่นานก็มีลูกเรือของ เจ้าชายจอร์จที่เป็นคนเห็นเรือปริศนาเป็นคนแรกเนี่ย ตกลงมาจากยอดเสากระโดงเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยองและเป็นปริศนา ช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมีการทำยุทธนาวีหรือรบกันทางเรือหลายจุดใช่ไหมครับ มีบันทึกว่าก่อนที่สงครามโลกจะสิ้นสุดลงเรือรบสัญชาติเยอรมันได้ล่องไปบริเวณแหลมกูดโฮปและได้พบกับเรือโบราณปริศนาขึ้น ด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้นเนี่ยเรือรบก็เป็นสมัยใหม่แล้วการได้พบกับเรือสำเภาโบราณที่ขัดกับยุคสมัยจึงเป็นเรื่องที่ไม่ปกติแน่ๆครับ อันนี้ชัดกว่าเหตุการณ์ก่อนเสียอีก และทหารเยอรมันก็เชื่อกันว่านี่แหละเป็นลางบอกเหตุร้ายว่ายุทธนาวีของเยอรมันจะพ่ายแพ้ สุดท้ายแล้วสงครามโลกครั้งที่2ก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของเยอรมัน เข้าสู่สมัยใหม่ในศตวรรษที่ 19 ก็ยังมีผู้คนพบเห็นอยู่นะครับมีบันทึกของกัปตันเรือพาณิชย์คนหนึ่งเล่าว่าเรือของเขาประสบกับปัญหาที่กลางทะเลลึก จึงพยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือเรือลำอื่นที่ผ่านไปมา ปรากฏว่ามีเรือทรงโบราณขนาดใหญ่สีดำน่ากลัวลำหนึ่งปรากฏขึ้น แต่ไม่ว่าคนบนเรือจะพยายามตะโกนหรือส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือประการใดก็ตาม เรือลำนั้นไม่มีสัญญาณตอบรับและแล่นผ่านไปอย่างรวดเร็ว พอเรื่องนี้โด่งดัง คนพบเห็นและเล่าลือกันมากมายนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ออกมาตั้งทฤษฎีว่า บางทีที่ผู้คนพบเห็นเรือสีดำทมิฬขนาดยักษ์บนน่านน้ำ อาจจะเป็นปรากฏการณ์ภาพลวงตาการหักเหของแสงบนผิวน้ำที่เรียกว่าฟาตามอร์กานาก็ได้ ทำให้ผู้คนมองเห็นภาพเรือเหมือนกำลังลอยอยู่บนเหนือผิวน้ำหรือส่วนทิศทางลมซึ่งดูผิดธรรมชาติไป อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือ เชื่อกันว่าอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าลูกไฟเซนต์เอลโมซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางไฟฟ้าสถิตที่ทำให้เกิดแสงเรืองแสงที่ปลายเสากระโดงเรือในระหว่างที่มีพายุรุนแรง อาจจะทำให้ลูกเรือหวาดกลัว จินตนาการเห็นภาพเหนือธรรมชาติได้ง่ายขึ้น ถึงแม้จะมีคำอธิบายทางวิชาการ ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ตามครับ เรื่องราวของเรือ Flying Dutchman ก็ยังคงโลดแล่นอยู่ในโลกแห่งจินตนาการของเรา และได้ถูกนำไปสร้างสรรค์ใหม่ เป็นวัฒนธรรมสมัยใหม่อย่างมากมาย ช่อง Hi Story ของเราจะลงคลิปสลับกันระหว่างรายการ Long Story Short ที่เป็นการนำประวัติศาสตร์ต่างๆที่ผมสนใจในช่วงเวลานั้นมาเล่า และรายการ G Story ที่เป็นการนำเรื่องเล่าตำนานลี้ลับแบบตอนนี้มาเล่านะครับ ปัจจุบันช่องนี้เนี่ยก็มีคลิปเรื่องสั้นรวมตอนนี้ก็ 48 คลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดติดตามกดถูกใจทุกช่องทางของเราให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ